ติวเข้มเตรียมสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นเอกวิชาธรรมะ สอบวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2567 มีทั้งหมด 30 ข้อดังนี้ครับ ข้อที่ 1 พระบรมศาสดาทรงชักชวนให้มาดูโลกนี้ โดยมีพระประสงค์อย่างไร คำตอบ มีพระประสงค์เพื่อให้รู้จักสิ่งที่เป็นจริงอันมีอยู่ในโลก จักได้ละสิ่งที่เป็นโทษ และไม่ข้องติดอยู่ในสิ่งที่เป็นคุณ ข้อที่ 2 นิพพิทาคืออะไร ปฏิปทาเครื่องดำเนินให้ถึงนิพพิทานั้นอย่างไร คำตอบ นิพพิทาคือความหน่ายในทุกข์ อย่างนี้คือ พิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ย่อมเกิดนิพพิทาความหน่ายในทุกขันธ์ ไม่เพลิดเพลินยึดมั่นหมกมุ่นอยู่ในสังขารอันยั่วยวนเสน่หา ข้อที่ 3 อนิจจตาความไม่เที่ยงแห่งสังขาร กำหนดรู้ในทางง่าย ได้ด้วยอาการอย่างไร คำตอบ ด้วยความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และความสิ้นไปในเบื้องปลาย ข้อที่ 4 ทุกข์และทุกขลักษณะ เป็นอย่างเดียวกันหรือต่างกันจงอธิบาย คำตอบ ต่างกันคือ ทุกข์ได้แก่ ปัญจขันธ์ ทุกขลักษณะได้แก่ปัญจขันธ์ที่ถูกเบียดเบียนถูกบีบคั้น จากเหตุปัจจัยอันเป็นข้าศึก เช่นความเย็นความร้อนเป็นต้น ข้อที่ 5 ทุกข์ประจำสังขารกับทุกข์จรต่างกันอย่างไร คำตอบ ทุกข์ประจำสังขารเป็นทุกข์ที่ต้องมีแก่คนทุกคน ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงพ้น ได้แก่ความเกิดความแก่ความตาย ส่วนทุกข์จรเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ได้แก่โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะ ประจวบด้วยคนหรือสิ่งอันไม่เป็นที่รัก พลัดพรากจากคนหรือสิ่งอันเป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวัง ข้อที่ 6 ความเป็นอนัตตาแห่งสังขาร พึงกำหนดรู้ด้วยอาการอย่างไรบ้าง คำตอบ ด้วยอาการอย่างนี้คือ 1. ด้วยไม่อยู่ในอำนาจ หรือฝืนความปรารถนา 2. ด้วยแย้งต่ออัตตา 3. ด้วยความเป็นสภาพหาเจ้าของมิได้ 4. ด้วยความเป็นสภาพศูนย์คือว่างหรือหายไป 5. ด้วยความเป็นสภาวธรรมเป็นไปตามเหตุปัจจัย ข้อที่ 7 ตัณหาเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดที่ไหน และเมื่อดับย่อมดับที่ไหน ตัณหานั้นย่อมสิ้นไปเพราะทำอะไร คำตอบ ตัณหาเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดในสิ่งเป็นที่รักที่ยินดีในโลก เมื่อดับย่อมดับในสิ่งเป็นที่รักที่ยินดีในโลกนั่นเอง ตัณหานั้นย่อมสิ้นไปเพราะวิราคะคือพระนิพพาน ข้อที่ 8 ไวยพจน์แห่งวิราคะได้แก่อะไรบ้าง คำตอบ 1. มัทนิมัทโน แปลว่าทำยังความเมาให้ส่าง 2. ปิปาสวินโย แปลว่าความนำเสียซึ่งความกระหาย 3. อลยะสมุขขาโต แปลว่าความถอนขึ้นด้วยดีซึ่งอะไร 4. วัตตุปัจเฉโท แปลว่าความเข้าไปตัดเสียซึ่งวัตตะ 5. ตัณหักขโย แปลว่าความสิ้นแห่งตัณหา 6. วิราโค แปลว่าความสิ้นกำหนัด 7. นิโรโท แปลว่าความดับ 8. นิพพานัง แปลว่าธรรมชาติหาเครื่องเสียบแทงมิได้ ข้อที่ 9 ความหลุดพ้นอย่างไรเป็นสมุจเฉทวิมุตติ จัดเป็นโลกิยะหรือโลกุตตระ คำตอบ ความหลุดพ้นด้วยการตัดกิเลสได้เด็ดขาดได้แก่อริยมรรคจัดเป็นโลกุตตระ ข้อที่ 10 บทว่าเมื่อหลุดพ้นแล้วญาณว่าหลุดพ้นแล้วย่อมมี ใครเป็นผู้หลุดพ้นและหลุดพ้นจากอะไร คำตอบ จิตเป็นผู้หลุดพ้น หลุดพ้นจากอาสวะสาม ข้อที่ 11 ในวิมุตติห้าวิมุตติใด จัดเป็นอริยมรรคอริยผลนิพพาน คำตอบ สมุจเฉทวิมุตติจัดเป็นอริยมรรค ปฏิปัสสัทธิวิมุตติจัดเป็นอริยผล นิสรณวิมุตติจัดเป็นนิพพาน ข้อที่ 12 วิมุตติห้าอย่างไหนเป็นโลกิยะ อย่างไหนเป็นโลกุตตระ คำตอบ ตทังควิมุตติวิคัมพนะวิมุตติเป็นโลกิยะ สมุจเฉทวิมุตติ ปฏิปัสสัทธิวิมุตติ นิสรณวิมุตติเป็นโลกุตตระ ข้อที่ 13 พระบาลีว่า ปัญญายะปริสุทธติ บุคคลย่อมหมดจดด้วยปัญญามีอธิบายอย่างไร คำตอบ มีอธิบายว่า ผู้พิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เกิดความเบื่อหน่ายแล้ววางเฉยในสังขารนั้น ไม่ยินดีไม่ยินร้ายได้บรรลุอริยมรรคอริยผล ความหมดจดย่อมเกิดด้วยปัญญาอย่างนี้ ข้อที่ 14 พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทำอะไรเป็นยอดแห่งสังคตธรรม เพราะเหตุไร คำตอบ อัฏฐังคิกมรรคเป็นยอดแห่งสังคตธรรม เพราะองค์แปดแต่ละองค์แต่ละองค์ ของอัฏฐังคิกมรรคล้วนแต่เป็นธรรมที่ดี ยิ่งรวมกันเข้าทั้ง8องค์ย่อมเป็นธรรมดียิ่งนัก และเป็นทางเดียวนำไปถึงความดับทุกข์ หรือถึงความหมดจดแห่งทัศนะ ข้อที่ 15 จงจัดมรรคแปดเข้าในวิสุทธิ7มาดู คำตอบ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ จัดเข้าในศีลวิสุทธิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ จัดเข้าในจิตตวิสุทธิ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ จัดเข้าในทิฏฐิวิสุทธิ กังขาวิตรณวิสุทธิ มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ญาณทัศนวิสุทธิ ข้อที่ 16 สันติความสงบหมายถึงสงบอะไร ผู้มุ่งสันติสุขอย่างแท้จริงท่านสอนให้ละอะไร คำตอบ สันติหมายถึงสงบกายวาจาใจ ผู้มุ่งสันติสุขอย่างแท้จริง ท่านสอนให้ละโลกามิตร คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่าปรารถนาน่าใคร่ น่าชอบใจ ข้อที่ 17 สันติความสงบเกิดขึ้นที่ใด มีปฏิปทาที่จะดำเนินอย่างไร คำตอบ สันติเกิดขึ้นที่กายวาจาใจ มีปฏิปทาที่จะดำเนินคือ ปฏิบัติกายวาจาใจให้สงบจากโทษเวรภัย ด้วยการละโลกามิตรคือกามคุณห้า ข้อที่ 18 สอุปาทิเสสนิพพานกับอนุปาทิเสสนิพพาน ต่างกันอย่างไร คำตอบ ต่างกันคือ สอุปาทิเสสนิพพาน เป็นความดับกิเลสที่ยังมีเบญจขันธ์เหลือ อนุปาทิเสสนิพพาน เป็นความดับกิเลสที่ไม่มีเบญจขันธ์เหลือ ข้อที่ 19 ข้อว่าปลงภาระอันหนักเสียแล้วไม่ถือเอาภาระอันอื่น ดังนี้มีอธิบายอย่างไร คำตอบ มีอธิบายว่าภาระหมายถึงเบญจขันธ์ การปลงภาระหมายถึงการถอนอุปาทาน การไม่ถือเอาภาระอื่น หมายถึงการไม่ถือเบญจขันธ์อื่นด้วยอุปาทาน ข้อที่ 20 อบายคืออะไร ในอรรถกถาแจกไว้เป็น4อย่างอะไรบ้าง คำตอบ อบายคือโลกที่ปราศจากความเจริญ ในอรรถกถาแจกไว้เป็น4ได้แก่ 1. นิรยะ 2. ติรัจฉานโยนิ 3. ปิติวิสยะ 4. อสุรกาย ข้อที่ 21 คำว่าสุคติกับทุคติ คืออะไรมีอะไรบ้าง คำตอบ สุคติคือภูมิเป็นที่ไปข้างดี มีหนึ่งเทวะสองมนุษย์ หรือหนึ่งสุคติสองโลกสวรรค์ ทุคติคือภูมิเป็นที่ไปข้างชั่ว มีหนึ่งนรกสองสัตว์เดรัจฉานสามเปรตสี่อสุรกาย ข้อที่ 22 จงแสดงวิธีเจริญมุทิตา พร้อมทั้งอานิสงส์แห่งการเจริญพอเป็นตัวอย่าง คำตอบ วิธีเจริญมุทิตาดังนี้ เมื่อได้เห็นหรือได้ยินมนุษย์ หรือสัตว์เป็นอยู่สุขสบาย เจริญรุ่งเรืองด้วยสุขสมบัติ พึงทำจิตใจให้ชื่นชมยินดี แล้วแผ่มุทิตาจิตไปว่าสัตว์ผู้นี้หนอบริบูรณ์ยิ่งนัก มีสุขสมบัติมากจงเจริญยั่งยืนด้วยสุขสมบัติยิ่งยิ่งเถิด เมื่อเจริญอยู่เนืองเนืองย่อมได้รับผลดี คือจะละความริษยาในสมบัติของผู้อื่นได้ ข้อที่ 23 สติปัฏฐานสี่คืออะไรบ้าง การกำหนดลมหายใจเข้าออก ชื่อว่าเจริญสติปัฏฐานข้อไหน คำตอบ สติปัฏฐานสี่ได้แก่ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การกำหนดลมหายใจเข้าออกชื่อว่า เจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ข้อที่ 24 อารมณ์ของสติปัฏฐานมีอะไรบ้าง ภิกษุผู้เจริญสติปัฏฐานพึงมีคุณสมบัติอะไรบ้าง คำตอบ อารมณ์ของสติปัฏฐานมีกายเวทนา จิตธรรม ภิกษุผู้เจริญสติปัฏฐานพึงมีคุณสมบัติ3อย่างได้แก่ 1. อาตาปีมีความเพียรเผากิเลส 2. สัมปชาโนมีสัมปชัญญะ 3. สติมามีสติ ข้อที่ 25 เจริญมรณสติอย่างไรจึงแยบคาย บรรเทาความเมาในชีวิตไม่ติดในโลกธรรม คำตอบ เจริญพร้อมด้วยองค์สามคือ 1. สติระลึกถึงความตาย 2. ญาณรู้ว่าความตายจักมีแก่ตน 3. เกิดสังเวชสลดใจ ข้อที่ 26 คนวิตกจริตมีนิสัยอย่างไร คนประเภทนี้ควรเจริญกรรมฐานบทใด คำตอบ ชอบคิดฟุ้งซ่านตรึกตรองไม่ค่อยลง รู้เห็นไม่ตลอดนึกคิดเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ควรเจริญอานาปานสติกรรมฐาน ข้อที่ 27 ท่านว่าผู้ที่จะเจริญวิปัสสนาปัญญา พึงรู้ฐานะหกก่อน ทั้งหกประการนั้นมีอะไรบ้าง คำตอบ ฐานะหกมี 1. อนิจจสภาวะอันไม่เที่ยง 2. อนิจจลักษณะ เครื่องหมายที่จะให้กำหนดรู้ว่าไม่เที่ยง 3. ทุกขะ สภาวะอันสัตว์ทนได้ยาก 4. ทุกขลักษณะ เครื่องหมายที่จะให้กำหนดรู้ว่าเป็นทุกข์ 5. อนัตตา สภาวะอันไม่ใช่ตัวตน 6. อนัตตลักษณะ เครื่องหมายที่จะกำหนดรู้ว่าเป็นอนัตตา ข้อที่ 28 วิปลาสคืออะไร วัตถุที่วิปลาสมีอะไรบ้าง คำตอบ วิปลาสคือกิริยาที่ถือเอาโดยอาการวิปริตผิดจากความจริง มี4อย่างคือ 1. วิปลาสในของที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง 2. วิปลาสในของที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข 3. วิปลาสในของที่ไม่ใช่ตนว่าเป็นตน 4. วิปลาสในของที่ไม่งามว่างาม ข้อที่ 29 ผู้เจริญมหาสติปัฏฐานต้องประกอบด้วยธรรมใดบ้าง จึงจะกำจัดอภิชฌาและโทมนัสได้ คำตอบ ต้องประกอบด้วยธรรมสามคือ 1. อาตาปีมีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อน 2. สัมปชาโนรู้ทั่วพร้อม 3. สติมามีสติ ข้อที่ 30 พระคิริมานนท์หายจากอาพาธเพราะฟังธรรมจากใคร ธรรมนั้นว่าด้วยเรื่องอะไร คำตอบ พระคิริมานนท์หายจากอาพาธเพราะฟังธรรมจากพระอานนท์ ธรรมนั้นว่าด้วยเรื่องสัญญา10